เป็นบ้านหลังใดเนาะบ้านของอีนางอุ๋มนี่เนาะโอ้54/46เนี่ยลูกชายพรเว้าอยู่โอ้มีคนอยู่บ่เนาะกดออดไปก่อนโอ้มีคนอยู่บ่เนาะบ้านหลังนี้เนาะ
เอาเป็นผู้ใดเด้อฮะ
เอา
มาหยังมารบกวนแนวใดอีกฮะ
เอา
เป็นผู้ใดคะ
อัน
เป็นผู้ใดนี่
แม่นนั่นซื้ออุ๋มบ่
แมน
อันพ่อเป็นพ่อของหมอนใช่ลูก
ใช่อุบลน่ะนะ
แมน
โอ้มาแบบใดนี่
อันลูกชายพ่อ
เจ้าว่าสิมาหายืมเงินเด้อบ่มีเงินให้ยืมเด้
โอ้ยพ่อสิมายืมอีหยังแต่งตัวดีปานนี้สิมายืมอยู่ติ
ก็บ่ได้แล้ว
โอ้ย
แต่งตัวดีก็บ่มีเงินก็มีเด้
อันเหลือเบิ่งอีนางลูกชายพ่อฝากของมาให้
ฝากหน่อไม้บ่
ฝากของอยู่ของกินว่าคิดฮอด
ย่านเอามาฝากเลยขอยืมเงินนี่นะบ่เป็นหยังเด้เด่น
เห็นพ่อเป็นจังซั่นติเดี๋ยวนี้
ก็บ่แน่แล้ว
เงินเต็ม
บอกไว้ก่อนเด้อบ่มีให้ยืมเด้อ
เดี๋ยวเงินเต็มกระเป๋าอยู่เด้อ
สิรับแต่ของฝากเท่านั้นล่ะ เอามาของฝากน่ะ เอาอยู่
อีนางสิบ่ให้พ่อเข้าบ้านเด้อ
โอ้ยเอามาฉันพ่อหนูเนี่ย
พ่อ
ผัวหนูนอนอยู่เด้
นะ
ผัวหนูนอนอยู่เด้หนูน้ำหนองก็บ่ได้กินเด้พ่อเพราะว่าผัวหนูขันอาเสียแล้วรู้แล้วโมโหให้หนูเด้นี่
เอาของพอมาให้อะเอาบ่
คือเป็นจังไดสบายดีบ่อยใช้นั่นน่ะ
สบายดีอยู่นั่นแหละลูกชายพอวางสี่เด้ออีนางเขาว่าฝากความคิดถึงมาหาลูก
ไม่คิดถึงเนี่ยแต่กี้ก็คือว่าเอาให้กูได้ดิ้นรนมาหยังหันเอาอาเสีย ให้ข่อยขึ้นไปข่อยบ่ขึ้นไปดอกเด้ออีพ่อเอ้ยข่อยบ่ขึ้นไปข่อยได้อยู่ดีกินดีแล้วข่อยบ่ขึ้นไปดอก บอกแล้วเน่ข่อยบ่ขึ้นไป
เมียเก่ามันคือเป็นตาปากลายใจดีเพราะเนาะเบิ่งทรงคือเป็น
เรื่องปาก
หน้าตาคือยังงามอยู่สำหรับ
งามอยู่ดอก
โอ้
ลูกชายเจ้ามันตาบ่ถึง มันบ่มีบุญวาสนาข่อยบอกให้คันได้ข่อยนี่บ่อึดบ่อยากผัวข่อยเป็นฮอดอาเซีย
โอ้อีนางได้ฮอดผัวเสียติ
แม่นดีแล้วข่อยบ่ได้ลูกชายเจ้า
มันเป็น
ข่อยได้อาเสียแล้วข่อยสบายแล้ว
โอ้ยคือบอกไปจังซั่น
อันหนูว่าได้ให้นางเด้เพราะว่าหนูย่านผัวหนูตื่น
มันเสียดายของฝากเนาะเว้าก็ได้
ผัวหนูมันยังใจหายคันฮู้ว่า อันทางผัวเก่ามาแล้วโมโหเด้ผัวข่อย
น้ำก็บ่ให้พอกินเลยติ
จะกินเถอะพ่อ อันค่ารถค่าล่านี่ มาจังไหนมารถหยังนี่ถามมันก็ดู
พุ่นรถพอจอดอยู่พุ่นเอารถเบนซ์พุ่นแล้วมาแม่
หือจะมาขี่คุย
ก็นี่ได้กุญแจรถเบนซ์พอมาอยู่เนี่ย
หนังหนาสีรถเบนซ์
ปะโธ่
มันบอกไปทันละปากมันนี่
ปืนบ่อยากได้ลูกชายพ่อก็ได้
ขี้หยังเขาก็บอก
เดี๋ยวนี้เขาก็ได้เมียใหม่แล้ว แต่ว่าเขาฝากความคิดถึงมาหา